เราเต้นกลางสายฝน เรา kiss เราจูบกันภายใต้ดวงดาว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ All we need all อะไร
Is the bed.
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away.
คุณเห็นนี่คือ แนว
ตอนนี้ถึงไหนยังไม่รู้เลยเนาะ
หนองปรือ
บ้านหนองปลาไหล
หนองปลาไหล
จังหวัดกาญจนบุรีอ้าว
ใช่เหรอ
ทำไมป้ายมันเขียนอย่างนั้นน่ะ ฮะ That's supposed to be in สุพรรณบุรีไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะไปกันที่ La Colline Campground จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวด้วยวาดด้วย และวันนี้ผมก็เตรียมเฟรมเพื่อจะไปวาดรูปวิวสวยๆที่นั่นด้วยนะครับ วันนี้การเดินทางของพวกเราก็ดีมากเลยนะครับ บรรยากาศสวยงาม วันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวกับพวกเรา อยากให้ดูรายการจนจบนะครับ เพราะเหมือนจะไปเที่ยวด้วยกันเลย เพราะว่าบรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึง บรรยากาศที่ผมวาดด้วย แล้วก็การได้กินหมูกระทะและการได้ร้องเพลงรอบกองไฟมันดีมากเลยนะครับ เราไปชมกันเลยครับ
ถึงแล้ว
ซูม
ซูมไม่เป็น
ขี่ไปแล้ว
ถึงแล้วจ้า กลัวว่าฝนจะตก เราต้องมาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือไม่
ฝนจะไม่ตก
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
มีเพื่อนมาหา
สวัสดี ชื่ออะไรคะ แสนดี
แสนดีมาหา มีลุงด้วย
เราไหนเร็วไหนเร็ว
ถ่ายอยู่แต่มันมองไม่เห็นเห็น
เราเห็นลุงด้วย แล้วก็มี หมอกตรงลุงด้วย
วิ่งไป
อุ้ยมาเห็นมาดูตรงนี้ชัดกว่าเดิม
หูสวยมาก
เห็นไหม ซูมซูมซูม
สวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ
มีฝนฟ้าคำรามนิดหน่อย
นิดหน่อยจริงเหรอมันคำรามตลอดเวลาเลยเหมือนขู่อ่ะ
มีความสุขไหม
มีความสุข วันนี้เราแต่งเพลงชื่อเรนโบว์ดีกว่า
เหรอ
ดีป่ะ
เนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไร
สีไง เรนโบว์ ทำไมเรารู้สึก ว่าเราตัวเล็กกว่านี้ล่ะ
Makes it hard to believe and why I lose my head.
I just want the company.
โอ้โหอาจารย์ยิป
ระวังมือค่ะร้อน อุ้ยโบ๊ทระวังโบ๊ทเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร เขาฝึกกังฟูมานาน
จริงปะ จริงปะ ไม่จริง
ตอนนี้ก็เย็นแล้วก็แดดเริ่มหมดแล้วก็ตอนมาก็มีสายรุ้งสวยงามมาก <laughs> แต่ตอนนี้เราอ่ะกินหมูกระทะก่อนเลยเพราะว่าเราหิวแล้วก็ฟ้าเริ่มมืดแล้ว
เขาก็จะมีเป็นเซต มันมีทั้งเซตหมูแล้วก็เซตเนื้อ อันนี้เป็นเซตหมู แล้วก็มีเซตเนื้อ เซตเนื้อก็แถมข้าว แล้วก็แถมผัก ถ้าเกิดว่าเราไม่อิ่มอยากได้เนื้อเพิ่มอ่ะเราก็สั่งเพิ่มได้ ทุกอย่างสั่งก่อน 1 ทุ่มครึ่ง แต่ถ้าสั่งเร็วกว่านั้นได้ก็ดีแต่ว่าน้ำสั่งได้ถึง
แต่ว่า
4 ทุ่ม
A few moments later.
ดูค่ะ ว้ายพี่มาน้ำหล่นลงมาใส่ข้าวพี่เมื่อกี้ฮะ
เราต้อง keep the show must go on ต่อ
Keep going
จริงอันนี้เราดูพยากรณ์อากาศมาก่อนแล้ว เขาบอกว่ามันจะตกถึง 4 ทุ่ม
เขาดูเราอยู่หัวแถวไง
อ๋อ
ถ้าเราแบบมูฟไปเขาก็จะ
เขาก็จะไปเพราะเราเป็นหัวหน้าทีม
เอ้ยมันไม่
เราเป็นหัวหน้า
เราอยู่หน้าสุดไง
ถ้าพอเหมือนเป็นหัวหน้าทัพอะถ้าเรา move เขาก็ move ถ้าเราไม่ move เขาก็ไม่ move เขาต้องทนกับเราอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ เหมือนก็แบบ เอ้ยก็เต็นท์นั้นยังอยู่เลยอะ
นี้ MK ซุกี้
ไงเก่งเปล่ากิน
ทหารแบบ สมัยก่อนเอาหมวกมาทำเป็นกระทะเว้ยแล้วก็ต้มเนื้อ
อ๋อ
เหรอ
เพราะว่ามันไม่มีไง
นี่มันเลยมาจากแบบนี้ไง เขาจุดไฟแล้วเขาก็เวลาเขาพักรบมาเขา
เดี๋ยวพูดเลยนะเขาไป search Google แล้วไม่ใช่นะจบนะ
อะไรนะต้นกำเนิดหมูกระทะมาจากไหนนะ สมัยอะไรนะ
ไม่รู้
โดนนะ
เจงกิสข่านเหรอ
ไม่รู้เขาบอกว่าทหารน่ะเวลาเขาไปออกรบแล้วเวลาเขาหยุดพักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ่า
เป็นกองเป็นกองเขาก็ เอาหมวกทหารใหญ่ๆมาต้ม ตั้งไฟแล้วก็ต้มเนื้อกันกินเลยเป็นที่มา
อ๋อ เดี๋ยวขอถามได้ป่ะหมวกมันทำมาจากเหล็กเหรอ
เล็ก
เหล็กทุกอันเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเขาก็เลยมาต้มหมู
ใช่มาเป็นหมูมาทำ มาต้มกิน
ลองไป search Google ดูนะครับ
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ พี่อย่าพึ่งตอนนี้
โอ้โห
โอ้ Free shower
Free shower
Minor หรือ major
เจอก็ได้แต่งที่รีสอร์ทใช่ไหม
เมเจอร์แล้วกัน มันจะได้แบบ สดใสหน่อย The sun The cloud The river เอา
อะไรดี
ดรีม
ธีมก่อนเอาธีมก่อน
ทีมเที่ยวไงวันนี้
ทำเป็นเหมือนขับรถ Let's
Together yeah
go จะเอาอะไรกับหนูเฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบทำนองได้นะ เหมือนเรากำลัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บนขอใหม่ขอใหม่ไปเรื่อยเลย Here we go to the moon เน่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ดีว่ะ เมื่อกี้เพราะอ่ะ
เมื่อกี้ ก็วนๆ
C minor B minor แล้วก็ E
เออ ก็วนเลยวนไปเลย
ไม่หนูขับรถอยู่
เอาเหรอเอาเหรอ
นี่พวงมาลัยไม่เห็นเหรอ
อะไรที่เจนร้องอะ To the sunlight อู้เพราะ
เออเพราะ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 โอ้เหมือนเพลงยุค 70 เลย
เพราะว่าเมโลดี้เพราะมากเลยอ่ะ
เห็นไหมยุค 70 เลย
มองไปที่พระจันทร์เหรอ
มองไปแล้ว
In the moon and we look to the moon then we dance in the rain เรามองไปที่พระจันทร์ เราเต้นกลางสายฝน เรา kiss เราจูบกันภายใต้ดวงดาว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ All we need all อะไร is the bed
ง่วงนอนเลยเหรอ เราจะง่วงนอนเลยเหรอ
ขึ้น18บวกไม่บอกเลย
เราจะเต้นกันคนละง่วง
ไม่ไม่ไม่ท่อนที่สี่ไม่ได้
เราจูบกันในดวงดาวแล้ว
เออจบกันที่ คอนเทนต์อะ
เอาใหม่เอาใหม่ You're my rainbow at La Colline When you kiss me you're my rainbow แล้วก็แบบคิดดูแบบเป็นกล้อง dolly You're my rainbow พี่มะรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้คะ
เพราะดีพรุ่งนี้เอาให้จบเลย
คันทรีที่ครับ
ปิดคลิปไปนอนกันแล้ว
อ๋อโอเค ไปนอนก่อนพักผ่อนเพื่อตื่นเช้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พี่ม้าตื่นกี่โมงพี่ม้า
6 โมง
6 โมงเหรอไม่ใช่
ตี 5:30 ตี 5:30
bye bye good night
ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วย
ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงเช้า ผมตื่นมาตอนตี 5:30เตรียมตัวจะมาวาดรูปนะครับ ก็ตอนตื่นเช้ามานี่ก็ มีหมอกแล้วก็ฟ้าเป็นสีแดงเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ละ แต่ว่า ฟ้าเปลี่ยนเร็วมาก เพราะว่าแป๊บเดียวเองไม่กี่นาทีเปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้ แต่ว่าก็สวยมากเลยครับ เอาโดมมาไว้ตรงนี้เลย ย้ายโดมมาอยู่ตรงข้างหน้านี้
ไปถ่ายรูปมาแล้ว
ไปถ่ายรูปมาแล้วครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของการวาดรูป landscape นะครับ เราสามารถย้ายสิ่งต่างๆได้ตามที่เรา เห็นว่าองค์ประกอบเราสวย เป็นภูเขาเป็นแม่น้ำก็จะไม่เห็นโดมที่เรามาพัก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ เราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้เลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ที่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยรอสีแห้งนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศเย็น ไม่รู้ลบเท่าไหร่ ไม่ลบหรอก <laughs> ปกติมันจะแห้งประมาณนาทีหนึ่งสองนาทีแล้วซ้ำได้ ตอนนี้ผมต้องนั่งรอ คือบรรยากาศชิลมาก สีก็ชิลไปด้วย
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราอีกแล้ว
ใช่ เป็นประสบการณ์ใหม่ เพราะว่ายังไม่เคยไปวาดที่แบบ อากาศเย็น ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันก็จะชิล เราก็ต้องทำตัวให้ชิลตาม
กังฟูแพนด้าเหรอ ทำอะไรตลกจังเลย ฮะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นคะ
สีมันเปลี่ยน
สีเปลี่ยนคืออะไรอะพี่
ก็คือแสงเปลี่ยนสีก็เปลี่ยน
แสงที่กระทบน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ตอนแรกมันยังเป็นเขียวๆอยู่ พอตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงขึ้น มันก็จะสว่างจ้าเป็นแบบสีขาวๆเลย ก็ต้องลงสีใหม่ ซึ่งตอนนี้สียังไม่แห้งเลยอะ เดี๋ยวคราวหน้าจะลองกลับมาวาดสีน้ำดูนะครับ เพราะเมื่อก่อนเคยวาดสีน้ำมันก็จะเร็วหน่อย นี่ก็ คือถ้าเกิดเราเจอปัญหาแบบสมมุติเราไปยอดดอยสูงๆแล้วหนาว คาดว่าสีจะไม่แห้ง <laughs> ก็คงต้องนั่งรอ แต่จะดีกับสีน้ำถ้าอย่างเงี้ย สีน้ำน่าจะเสร็จแล้วนะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลย
หมดแล้วแสงแดดตอนเช้า
นี่แหละแสงแดดตอนเช้านี่มันยังไม่8 โมงเลยนะ
ตอนแรกมันยัง มืดกว่านี้เลย
มันต้องเช้ากว่านี้ ตอนตี 5กำลังสวยเลย
เมื่อเช้าวาดไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันหนาวอะสีไม่แห้ง
อู้เหรอ
ตอนนี้เป็นเวลายังไม่8 โมงเลยแต่ว่าแดดร้อนแล้ว
ตี 5:30อ่ะกำลังสวย เพราะว่าแดดมันไม่จ้าไง
พี่ทำอะไรอ่ะ ต้องถึงขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ นี่ถ่ายพี่อยู่เหรอ
ใช่ นี่ไงที่พี่ทำคลิปสอนอะได้ผลเลยเนี่ย
มันไม่แห้งอ่ะตอนเช้า รู้ไหมว่าต้นกำเนิดจากกาแฟมาจากยังไง
รู
ยังไง้
มาจากต้นไม้
ไม่ใช่ คนที่เขาเลี้ยงวัว เขานั่งอยู่ใต้ต้นกาแฟ แล้วเขาเคี้ยวนี้เล่นเขาก็เลยไม่หลับ
เปลือง อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยเอามาต้ม หมดไปเรื่อยๆจนมันฟรี
อ่ะ
จนมันรู้สึกฟรี
อ่ะลองดู ใช่
อ่ะเอาให้ลองทำ เราว่าแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ คนเราต้องมีการพัฒนา การพัฒนาไม่ได้เหมือนการขึ้นเขาแต่เป็นขั้นบันได
โอ้โหสุดยอด
จริงๆแล้วเขามีง่ายกว่านี้ปะ นี่เริ่มได้แล้ว
นี่เอา นี่จับตรงนี้ พี่ว่าอย่างนี้ฟรียัง
ฟรีแล้ว
อย่างเงี้ยคืออะไร
กินได้
อู้ฟรีแล้วอ่ะเนี่ยจะให้หนูลองดูความรู้สึกหนูลองหมุน
อ๋อก็จะรู้สึกเหมือนไม่ต้องหมุนอีกต่อไป
อันนี้คือสำรองใช่ไหม
อ่า ใช่นั่นคือสำรองกรณีผิดพลาด
กระดาษมาใส่ข้างบนข้างล่างก่อนหนึ่งที
แล้วไงต่อนะ
แล้วไงต่อ
อันนี้มาเทใส่ ข้างล่าง
หอมอ่ะ โอเคแล้วก็อันนี้เอาไว้ตบๆอย่างนี้
อุ๊ อื
นี่
ม
ใช่
อ๋ออย่างนี้
อ่ะ
เสร็จแล้วนะครับ เราต้องโปะอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ
ใส่ลงไปในนี้
เยอะไหมอ่ะ
นี่เขาว่าจะให้ใส่ให้มันเห็นปะมันจะมี
ให้ตรง
ตุ่มเนี่ยให้ใส่ไปให้
อ๋อ
ถึงตุ่ม
อันนี้สำคัญนะอันนี้ต้องหมุนให้แน่นมากไม่งั้นมันจะฟู่ออกด้านข้างเดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงนี้
มาแล้วโว้ย
ได้กินแล้วรอดแล้ว
หอมมาก
นี่ต้องใช้ skill หลายคนนะ <laughs> ก่อกองไฟ
หอมมากเลย
ไม่คว่ำหรอกเพราะว่าต่อให้มันจะคว่ำมันก็มีอันนี้กันที่เร็วกว่านี้เหรอ
ความไหม อะไรนะพูดใหม่สิ
ไม่มีอะไรค่ะ สนุกดี ถ้าเกิดกาแฟมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ เรากินทั่วไปใช่ปะ เราจะรู้สึกแปลกมากเลยนะถ้าเราเอาเมล็ดมาบดบดบดอย่างเงี้ยแล้วก็กินอะ ใช่ปะ
ใส่ให้มันถึงตุ่มนี่
โอเคแล้วก็ปิดให้มิด
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light.
ช่วยด้วยบอส
มันไหม้กาไปแล้ว
บอส
คือถ้าจะกินก็ได้แต่ต้องหันหูไปไม่ให้มันไหม้อ่ะ แต่วันนี้มันต้องสละชีพอ่ะ
โอเค เฮ้ยโอ้มีข้าวต้ม
โอ้
นี่ไข่กระทะอีกนะ
yeah
แล้วก็มีไข่กระทะโอ้
คนละชุด
A few moments later.
เอ๊ะเราเอากุญแจไปยังนะ เอามาแล้ว
โอ้
อะไรหรอ
นั่งรอ
วาดเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
โอ้
นั่งรอหล่อเลย
ไหนขอชมหน่อย อุ้ย น่ารัก มีแพะด้วย เดี๋ยวขอดูสีกันโอ้
เป็นไง
สวย เอาไว้อันนี้ต้องเอาไว้ที่หน้าต่างอะแบบอย่างเงี้ยมีหลายๆกลมอะ
ใช่ คือแบบ ดูแล้วรู้สึกอารมณ์ดีแล้วก็ มันมีชีวิตอะแพะอะ
ใช่ตามันดูตามันดิ
ใช่
เดี๋ยวนะ1 2 3ค่อยช้าๆ
Maybe it's only a feeling and not what you said.
ที่นี่สั่งแมวได้ด้วย
สั่งแมวได้ด้วยเหรอ
เอากลับบ้านเหรอ โดนแม่ว่าสิ เอาสองตัวแล้ว นี่ไงสองตัวสั่งมาแล้ว แมมมี่
อุ้ยน่ารักเหลือเกิน
แมมมี่ เอาลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวมันหล่นถ้ามันหล่นเดี๋ยวมันเจ็บ
Footage นี้คือ
นะ
Footage นี้คือ
โอ๊ย
แมว อุ้มลูกมา
และอันนี้เราพบเจอโดยบังเอิญแต่ว่าน่าจะมีคนรู้จักแล้ว ค่ะที่เรากำลังขับรถไปที่แคมป์เนาะ
เรา ตอนมาใช่ไหม
ใช่
เราเห็นมันเป็นแบบโดดเด่น
ใช่มันสวยเตะตามากเลยใครๆมาคงเห็นแหละ
มีแมวน่ารักด้วย
อร่อยด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราจะชิมหลายๆอย่าง
อุ้ยแล้วเราก็ชอบแมวด้วย
เมียวเมียวอ้าวไม่มีแดดเอ้ยไม่มีฝนแล้ว จงนำพัดออกไปเอ้ยจงนำมันออกไป
นี่ แล้วก็เขาก็จะเป็นไม้ไผ่ทั้งร้านเลยเนาะ
ใช่
แล้วเนี่ย ใครรู้จักที่มาของว่าคำว่าตับแตกร้อนตับแตกบ้าง ฮะ
ทำไมมัน
อะไรวะ
คลิปนี้ความรู้เยอะจัง
ฮะ ใครรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ย ที่ตรงเนี้ยที่มุมฉากเนี่ยฉากที่เขาทำหลังคาเขาเรียกว่าตับ
อ๋อ
มันเป็นตับเป็นตับ แล้วพอมันร้อนมากมันแตกไง
เอาเหรอ
มันกรอบแตกคนเข้าใจว่าร้อนตับแตกคือตับเราจริงๆกันคืออันนี้
อ๋อ
โอ้
ไม่มีใครร้อนจนตับแตกหรอก นี่
อ๋อ
<laughs> ร้อนจนตับแตกนั้นอยู่ในหม้อต้มแล้วมั้ง
วันนี้ความรู้เยอะมาก
ความรู้ใหม่อ่ะ
<laughs>
เรื่องถัดไปเหรอ
ต้นกำเนิดของอะไรมา
ต้นกำเนิดของ
ของ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ต้นกำเนิดของไม้ไผ่เกิดมาจากดิน <laughs> มีเสียงด้วย หยุดเดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาเย่ เล่นต่อไปไม่ได้ ใช่มันน่าจะอร่อยมาก
โอ้ จริงๆไม่ได้ล้อเล่นกาแฟอร่อยมากค่ะ
ไส้กรอกทอดหน้าโรงเรียนของแปลก
มันชื่อว่าอะไรนะ
ไส้กรอกหน้าโรงเรียน
ไส้กรอกหน้าโรงเรียน โรงเรียนเรามีปะมีนะ
มีอยู่แล้วไส้กรอกทุกโรงเรียนต้องมีไส้กรอกข้างหน้าไม่รู้ทำไม เป็นไงบ้าง
เด็กๆไง
อร่อย นึกถึงไส้กรอกหน้าโรงเรียนเลย
โอ้ ดูสิท่านจอมยุทธ เดี๋ยวเราต้องมาฝึกจอมยุทธกันตรงนี้โอ้ ดูลมสิ โอ้ โอ้ เฮ้ย ฝึกจอมยุทธเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เรารีบกลับดีกว่า ทำอะไรกันน่ะ พี่มะ พี่แกล้งแพ้เหรอ โห นี่ ถ้าหล่อนนะ พี่ทำอะไร โอ้หนูดู footage นี้ดิ iPhone 13 mini 1 2 3
แค่นี้ก่อนไหมหรือว่าไง
โอ้
ดูดิสวยว่ะหนูดู
นี่ไง
เย่
แล้วยืนเหรอ
เออ
ยืนปิ้งแบบฝรั่งเลยนะเนี่ย
ใช่
ก็ฝรั่งแหละตอนเนี้ย อ่ะเรามาปิ้งกันดีกว่าเริ่ม
ต้องเขี่ยไฟให้มันนี่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันได้นี่นะ
สวยว่ะ
เหรอ เชฟโบ๊ท
ถูกไง Yes Chef เรื่องนั้นน่ะ
อ๋อ MasterChef หนูก็ชอบดู
ครับเชฟ
ใช่ ผู้ช่วยเชฟกำลังทำอะไรคะ
กำลังหั่นเนื้อ การหั่นเนื้อเนี่ย มันต้องชำนาญนะ
เอาอีกแล้วมีความรู้อีกแล้วทริปนี้
หั่นหมูหั่นหมู
พูด
มีดเชฟนี่ราคาเป็นหมื่น
ระวังมีด
นี่
นี่คือเนื้อที่ผ่านการซูวีมา
โอ้
ต้องสับเยอะ
เอามีเพื่อนมาหา
อ้าวเพื่อนมาระวังด้านซ้าย ออกไปเลยนะหมาต้อนแกะ
เฮ้ยมาจากไหนอะตัวนี้ยังไม่เคยเห็นเลย
ตัวใหม่ เอามาย่างสิ
ที่นี่มีเป็นฟาร์มจริงไหม
เอามาย่างดิตัวนี้
หรอ เธออยากกินอะไร
ไงอ่ะมันรู้ไง
ไม่ได้หรอกต้องรอ
โอ้ยมันแลบลิ้นอ่ะ
แต่เมื่อวานมันไม่มานะเมื่อวานคงไม่ได้กินเนื้อ
โอ้มัน
ไม่เลย
ให้มาชิ้นหนึ่งไป
ให้มันชิ้นนึงได้ไหมอ่ะ
รอก่อนไปนั่งรอนั่ง
นั่ง
นั่งก่อนนั่งรอ
ดูดิว่ารู้ไหมนั่ง
ไม่รู้หรอก
นั่ง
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 นั่ง sit
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
เหรอ
หรือรู้แล้วว่าแกล้งไม่รู้ เปียกฝนแล้วก็สมแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
สมซาน
สมซานมาหาของกิน
มันมีชื่อไหมเดี๋ยวจะให้ชื่อสมซานขอมือ อู้นั่งเป็นอุ้ยให้มือด้วย โอ้น่ารักจังอะ กินเก่งมาก
กินแต่เนื้อด้วย
ที่รีสอร์ทเขาบอกว่ามีคน แขกใจดีจะมาพามันไปรักษามันไม่ยอมขึ้นรถมันชอบที่นี่ มันเป็นหมาของรีสอร์ทที่เขาปิดตัวไปแต่เขาไม่ได้เอามันไปด้วย เขาบอกไม่ได้เห็นมันมานานแล้วเนี่ยมันเพิ่งมาวันนี้สงสัยมันคง ทนกลิ่น เนื้อปิ้งไม่ไหวเนื้อย่าง มันหิว ขอมือ ขอมือ
ขอบคุณ
ขอบคุณ นี่ อะ เฮ้ย เก่งมาก เอาอะไรให้มันอะเอาขนมให้มันเหรอ โอ้ ข้าว2 จานขนม1 จาน
มาดูอาหารของเรา
อาหารคน
ไม่นิดหน่อย
คนกินนี่
อย่าพูดมันอร่อยนะ
อร่อยนะ
เดี๋ยวก่อนมัน
นี่แหละดีกับสุขภาพ เริ่ม
วันนี้เรามาเที่ยวด้วยวาดด้วยที่ La Colline Campground จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้เราได้มาก่อกองไฟ มาเข้าแคมป์แล้วก็มาย่างหมูกระทะด้วยกันมาร้องเพลงรอบกองไฟนะครับ ที่นี่ก็อากาศดีมากการบริการก็ดีมากเลยนะครับ
Yeah, we dance in the rain. So we walk in the clouds. Fly me
นี่ทางมันดูแคบลง ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ทางมันดูแคบลงมาก
You're my rainbow.
ก็วันนี้ทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนสมัยที่เราเข้าค่ายในตอนเด็กๆเลยนะครับ มันทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศแบบนั้น ผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าการออกมาเที่ยวข้างนอก มันก็เหมือนกับการที่เราได้ชาร์จพลังเพื่อจะกลับไปทำงานต่อนะครับ แล้วก็ได้สร้างมิตรภาพดีๆร่วมกัน ได้มีโมเมนต์ที่สวยงามร่วมกัน และก็เป็นความประทับใจที่เกิดขึ้นด้วยกันครับ
Fly me to all the stars.
ก็ขอฝากรายการเที่ยวด้วยวาดด้วยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกและไปวาดรูปที่ไหน ขอบคุณครับ
You're my rainbow. You're my sunshine. You're my sunshine. You're my everything. Yeah.
You're my rainbow. You're my everything.
แล้วไปภาพปิดที่เรา
โอเค
เนี่ย
ร้อนดีมากเลยอะ
จะมีซื้อ
วู้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ